CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับจากคลิปก่อนนะครับเราเล่นเป็นสายแพนด้าทารอนนะครับผมเลยอยากเล่นเป็นเจ้านี่ครับคิวเลนสายทารอน ออกแนวแบบเบิร์ดเบิร์ดหน่อย จากแพนด้าเวียดนามวันนั้นสู่ คิวเลนเวียดนามในวันนี้ หันหลังมา ครับผมเอาเลยพี่ เนี่ยรักกันจริงๆเลย offlane ก็แย่เลยออฟฟู เพิ่งเห็น skin นี้นะครับผมก็เลยคิดถึงเหมือนกัน น่าจะมาจากเวลพาสมั้งน่าจะใช่สำหรับ คิวเลน อาร์ตเวเดอร์นะครับ ชอบมากแต่ก่อนเสียงมันวุบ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 
พุ่มไม้ด้วย
ชิ้นแรกเหรอ ชิ้นแรกก็คีครับคี อัตรา critical เครปเซนติ แต่ก็ต้องรอเคลียร์ตอนนี้เขาจะเลเวล4แล้ว แล้วก็น่าจะปาดเราฟรีผมว่าไปหลบไปไกลดีกว่า
An ally has been defeated.
นี่ประมาณนี้ ไกลพอหรือเปล่า อันนี้ โอ้ยโคตรเหลี่ยมไม่เกย เลือดตู เอาไหมล่ะนะปาดเข้าไป หลบมาก่อน ดิ เสีย flicker นะเสีย flicker นะเสียชีวิตนะ
Enemy.
แม่กดเร็วไปหน่อยไอ้ skill เร็วไปเลยอะไม่ใช่เร็วไปหน่อยอะเร็วไปเลยครับ ลืม มันต้องออกโบเคนก่อนนี่หว่ามันคี100%อยู่แล้วนะครับ หันหลัง หันหลังมา นั่นแน่ มึงหลบเก่งยิ่งกว่าฮีโร่เลยนะเนี่ย ปูจุก หลบ จังหวะหลบ ไม่น่าจะฆ่ากันได้นะฮะผมว่า ละปาดไปก่อนว่าละปาดไปก่อน อ๋อมีคนดักเก็บ Dark Slayer ไม่ได้ดูเลยเนี่ยมัวแต่เมมกับมูลาด ขอบคุณครับแม่ กดตีตีให้เลยเลยครับเนี่ย
ดูแลป้อมด้วย
หนึ่ง สอง ฉันอยากจะย้ำ อีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน ว่าไม่ได้เลยว่ะไปหาอย่างอื่นทำดีกว่าผมว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่างเช่นการฟาร์ม creep 4 วินาที ultimate เจ็ตเลยเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าตรงนี้มีอะไรให้เล่นไหมแล้วเลือดเต็มหลอดกันทุกคนเลยครับ ไม่มีแบบเลือดดำๆเลยเหรอเพื่อน มีเลือดแดงๆ
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียว
ไม่อ้อมไม่กลับไม่อะไรเดี๋ยวไปดีกว่า
มันมี ที่สุดเท่านั้น
อยู่ช่วงการฟาร์มนะครับต้องหาทำ
ตัวแล้ว
สวัสดีครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy has been defeated. Double kill.
อย่างน้อยต้องมี Broken ว่ะผมว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เกอร์เอาไป 2
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
เดี๋ยวมีอะไรครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเค Broken Spear มาเคลฟเซนตินะครับ ไงก็ต้อง fix ของคิวเลนน่าจะ fix ของสองอันนี้นะครับ ถ้าปาดไปน่าจะโดนล็อกว่ะ แล้วปาดนี่แทนแล้วกันมาดิ มาดิ อุ้ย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 
You have been defeated.
ทำไมวะมีแต่คนมาเติมเลนกู
เราถูกก่อน
แท็กแม่งให้หมดในเลนกลางเทคอะไม่ได้แท็กกับเทค อยู่คนเดียวแบบเงาเงาเมื่อกี้ลงมาเคลียร์ให้เนี่ยเห็นว่า
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมียอยู่ด้านล่างนะครับลงมาเคลียร์ให้
skill ultimate
ก็คือถ้าไม่ตายก็คือไม่มาเลย
Your tower
พูดตามตรงคือไม่ตายไม่มาเลยอุ้ยขอบคุณคุณ อดิศักดิ์ นะครับจันซับสคริส
Double kill.
เฮ้ยสนุกกันเกินไปปะวะด้านบนน่ะ
Triple
เมื่อกี้ double kill อันนี้ triple kill
เลิกพล่ามถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
ขออนุญาตพิยดา ไม่ทันอีกไม่ได้กินแล้ววันนี้ แต่น่าจะได้ว่ะบีบมาเพื่อนบีบมา วันนี้ได้บีบมา เมื่อกี้ทำอะไรด้านล่างเมื่อกี้ทำอะไรด้านล่าง
Your team has destroyed a tower.
เล่นกับบุหลาดอยู่ดีๆเอามาเติม
An ally has been defeated.
มาไหม อะไรจัด ของเยอะเหลือเกิน เจ็บใจว่ะ อุตส่าห์รอแม่งเอ้ย
Legendary.
ดีมาก
มาเราเพิ่มเลือดนะครับฮิวก็ใช้อันติไปถามว่าอันตินานไหมก็พอควรอยู่นะครับ16 วินาที
กำลังไป
เพื่อนจับมูหลาดได้นี่เข้าเลยนี่ จับเพื่อน กูไม่มี skill ตีนะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โอเคว่าคู่
กำลังไป
ไปดีกว่าครับ
โจมตี รวมตัว
หาฟาร์มก่อน ถ้ามัน combo เดียวตอนนี้ยังไม่ตายก็หาฟาร์มก่อนนะครับมาแล้วเคสเซนติของ2ชิ้นนะครับ
skill ultimate
มีโบเคนนึกว่าจะโซโล่ได้แล้วไม่ครับยังไม่ได้
ยังไม่
เฮ้ยมาแน่แม่จ๋า
ตัว
ไปดักรถเพื่อน เฮ้ย
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
เฮ้ย มาทารอนนะครับปกติเราจะขึ้นเป็น Omni Arm นะเพื่อเพิ่ม damage ในการโจมตีปกติของเราครั้งหนึ่งที่มันแรงๆนะครับอันนี้
ถอย
บอกเลยว่า ทั้งสกงทั้ง skill นะครับทั้งการตีธรรมดาแรงขึ้นทั้งสองอย่างนะจ๊ะ
เจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้วฮึบ จะหันหน้าทำไมล่ะ timing
ตายซะ
กูกำหมัดกูเล่นกำหมัดกูฆ่าใครไม่ได้เลยพี่ มันต้องทักตัวหรอวะแถวเนี้ย พยายามหากินนี่หนึ่ง
ยังไม่พร้อม
หายตัว ลงมาแก๊งบ่อยนะจ๊ะ พี่ไม่ได้ตอนกลับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอา มีว่ะ อ๋อ
Defeated. Your
ชื่ออย่าบอกนะมัน อย่าบอกนะว่ามัน อยากได้อยู่แต่ว่าลาก่อนนะพี่เลิฟ เฮ้ย เพื่อนเพื่อนอาจจะงงครับ
Shut down.
เฮ้ย โอ้โห คือมันติดแล้วนะครับถ้าถามว่าหน้าต่างกดไม่ทำอะไรนะครับ มันติดแล้วนะครับ มือมันอยู่ไม่สุกแล้วอะ ทำอะไรก็ดูไม่ดีแม่งเอ้ย ลาดก็ไม่ทันฟิตเนสก็ไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเลยครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
จงยอมแพ้
เฮ้ยกูอีกแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Ultimate.
กดอติเล่นก็ไม่ได้ทำอะไรเล่นก็ไม่ได้ โอ้โหเรียบร้อยไม่ทันอีก วิ่นึกว่าจะได้แต่ว่า มีคนโล ให้กูออก ให้กูสวน
Has been defeated.
เฮ้ยแล้วแหลกอะไรวะเนี่ย
Ally has been defeated.
เฮ้ยโอ้โหไปกระตุกเกือบแล้วกู
Kill.
มาละ มาละ เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆดูมันจะกระตุกปะวะเพราะว่า
Your team has destroyed a tower.
โทรศัพท์ผมมันกระตุกนะครับ
An ally has been defeated.
มันกระชากอะไม่เรียกว่าตกมันกระชากเว้ย ภาพมันกระชากเกือบละ เฮ้ยมีคนโล
เจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้ว โอเค
You have been defeated.
กูทำอะไรก็ดูไม่ดีวะ
Destroyed.
กูท้ออะไร11 นาทียังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย ก็มีบ้างปะปลาย ก็มีบ้างปะปลายมาละ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โดดมาก่อนไปทิ้งโจ้
An enemy has been defeated.
พอได้อยู่มาแล้วครับ2จ่อกับทารอน และ เครฟซิตี้ไม่มี
แรงไม่ใช่ทางออกเดียว แค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
ทันปะวะไปดัก โอ้มันไปฝั่งนู้นปะ วาร์ปมาเลยครับในสังหวะ กูโทษกับมึงมานานแล้วมานานแล้ว
ช่วยดู
มาเลยชิ้นหนึ่งนะครับก็อาจจะไปเป็นดาบแดงเลยนะครับชิ้นสุดท้าย นะตอนนี้ผมว่าตายแล้วแต่คลิปนี้แม่งแบบว่า
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มีค่า
กว่าจะตาย กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว สี่ โอเค หาเล่นครับผมว่าของเราพอมีแล้วต้องหาเล่นให้ได้ว่ะ
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
An ally has been defeated.
โอ้ my god
ขอโทษด้วย
โอ้แวนฟิก เอาอย่างนั้นเลยเหรอ วาด
Enemy double kill.
อย่างนั้นเลยเหรอ ให้ควับ
Onslaught.
โอ้ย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 ช่วยกูด้วยอ้าวเพื่อนไม่ตามนะเพื่อนโดนปิดตูเลยครับ
Defeated.
บอดัม มันโดนปิดตูนะครับมัน
ตัวแล้ว
ฮึบ
An ally has been defeated.
ฮึบ
Bloodbath.
เบาดำ เบาดำ
Kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้เกมเหมือนการกำหมัดครับต้นเกมแม่งทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็พลาด อ้าวเรื่อง
เจอตัวแล้ว
ว่าแต่ว่าก็เถอะ ไม่เจอดาคอสเลยว่ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
แรกๆมาหลังๆหายไปเลย พอเขามาก็บ่นหน่อยครับพอก็มาก็ ทวงถาม
แขวน
มาแล้วว่ะ ของกูตันละ พร้อมออกล่า ข้าน้อยขอออกล่า ฮะหรือว่าเราจะขึ้นไปทำบนดีวะเพื่อนๆว่าแป๊บ
ศาสตร์เกิดขึ้นจากเลือด
น่าจะต้องขึ้นไปทำบนก่อนนะครับ อุ้ย เทสเลยของเต็มของตันคลิปนั้น ก็นาคอสนี่แหละ ทันวะ ทัน แต่ว่าแม่งหันหน้าเลยหันหลัง มันหันหน้าเอาแต่หันหน้าก็โดนครับ แม่ หรือว่าเราเอาทารอนไปตีข้างหน้าก็ได้ฮะ อ้าวเรื่อง แล้วตรงนี้ คนมันจะชนะนะครับ4-4 เพื่อนก็ไฟไหว
An ally has been defeated.
อ้าว เจอกูไปตูด กู กำหมัดมานานแล้วกูกัดฟัน
An enemy has been defeated.
ด้วย
An enemy has been defeated.
ไอ้นี่ด้วย หลังแตก เอาว่า
Double kill.
ก็จะต้องไปดู แอบรีผมต้องไปรีดูว่ะ แต่ว่านาคอสมันหายข้างหน้านะ แต่ดอกสุดท้ายอ่ะก็คือไม่รู้หายไปเท่าไหร่น่าจะครึ่งหลอด ป้าบเดียว
ช่วยดู คิวเลน
ก็สอง skill เหมือนแพนด้านะครับ แรงเอาเรื่อง
ความรุนแรง
Your team has destroyed a tower.
ดัด ขอ โอ้ปาดข้างหน้าก็ตาย
Legendary!
แรงจัด โอเคครับประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆอยากให้ผมลองเอาตัวไหนที่เป็นสาย burst นะสาย burst นะครับเอาไปเล่นเป็นสายทารอนไม่ต้องออกเอาลูกแอมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า skin เป็นเท่ดีว่ะโอ้โหไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว ประมาณปีกว่าได้คิวเลน skin นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม